สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นประเด็นค่ะ
รายการที่จะเจาะทุกประเด็นเคลียร์ทุกปัญหาของผู้บริโภคครับ วันนี้มีอะไรจะนำเสนอครับ
ค่ะวันนี้เป็นกรณีของการฟื้นฟูกิจการนะคะ สืบเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจและก็สถานการณ์โควิดทำให้หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยอาจจะไปไม่รอด เจ้าหนี้ของผู้ประกอบธุรกิจเหล่านี้จะเกิดสิทธิ์ในการที่จะยื่นขอรับชำระหนี้
แบบนี้ก็เป็นประเด็นสิครับ อยากจะนำเสนอใน2ประเด็นที่คุณนรัตน์ได้พูดนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือ กรณีที่เป็น ผู้บริโภคที่มีความเสี่ยงกับผู้ประกอบการนะ
ค่ะ
ถ้ากรณีผู้ประกอบการ ล้มละลายหรือ ฟื้นฟูกิจการนะครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือสัญญาที่เรียกว่าสัญญาที่มีการผ่อนเป็นงวดๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นเราซื้อบ้านซื้อคอนโด
ค่ะ
นะวางเงินจองเงินดาวน์ก็ต้องผ่อนไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตนะเขาจะโอนที่ดิน
อืม
โอนห้องชุดให้เราได้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ากรณีที่บริษัทล้มละลายหรือฟื้นฟูกิจการเนี่ยโอกาสที่เราจะได้บ้าน ได้ห้องชุดก็ยากนะครับ
ยากแล้ว ยาก ค่ะ
อันที่สองสัญญาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เราซื้อเป็นแพ็กเกจ
อืม
นะอย่างเช่นซื้อแพ็กเกจเสริมความงามอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซื้อแพ็กเกจฟิตเนส นะทำสัญญาจ่ายเงินไปแล้ว
โอ้เทรนปีนี้เลยนะคะ
ชา
ที่จะมีผู้ประกอบธุรกิจอยู่รายสองรายนะคะที่ยื่นขอฟื้นฟูกิจการนะคะก็คือเป็นขบวนการที่จะขอเคลียร์หนี้เคลียร์สินนี่แหละเพื่อจะดำเนินธุรกิจต่อไปแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือไปไม่รอด
ครับ
นะคะทีนี้ลูกค้าน่าจะเยอะมากเลยเป็นพันรายเลย
ใช่ครับเพราะว่าจ่ายเงินไปแล้ว
ค่ะ
นะพอไปใช้บริการอ้าว เพิ่งใช้บริการได้เดือนเดียวนะสัญญาทั้งปีปรากฏว่าปิดซะแล้ว
ค่ะ
สถานที่ปิดแล้วเอ๊ะบริษัทนี้ตกลงไปรอดไหมสถานที่ประกอบการนี้ไปรอดไหมหรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอันที่3ก็คือเป็นสัญญาที่เรียกว่า เราซื้อวันนี้แต่เราจะไปใช้บริการอีกเดือนหน้าปีหน้าอย่างเช่นเราซื้อตั๋วเครื่องบิน
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมครับเราจองวันนี้นะเราอาจจะไม่ได้ไปวันนี้ไปจองไว้เพื่อจะไปอีกปีหนึ่งก็ได้นะเพื่อจะท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะ
แบบนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะสัญญาทั้งหลาย ที่ผู้บริโภคทำแบบนี้โอกาสเสี่ยงก็มีสูงนะครับถ้าผู้ประกอบการเข้าสู่กระบวนการทั้งฟื้นฟูกิจการหรือล้มละลายอันนี้คือประเด็นที่1ที่อยากจะฝากเตือนนะครับผู้บริโภคที่เข้าไปทำสัญญาพวกนี้ก็ดูผู้ประกอบการให้มั่นใจซะก่อนนะครับนะดูสถานะการประกอบการก่อนที่จะเข้าไปทำความตกลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือบรรดาลูกค้าทั้งหลายของบริษัทนี่แหละนะคะที่จะเข้าข่ายเป็นเจ้าหนี้ที่อาจจะเกิดสิทธิ์ในการขอยื่นรับชำระหนี้ได้นะคะ
ประเด็นต่อมาครับ กรณีที่บริษัทเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ ฟื้นฟูกิจการหรือกระบวนการล้มละลายแล้วเนี่ยนะครับ ทางกฎหมาย เขาห้ามผู้ประกอบการนะครับห้ามดำเนินการใดๆ โดยหลักๆผมขอยกตัวอย่างสัก4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือห้ามเพิกถอน นะบริษัทก็คือตัว
ตัวผู้ประกอบธุรกิจ
นิติบุคคลนะครับอันที่สอง
ค่ะ
นะห้ามถ้ากรณี บริษัทไปยื่นขอใบอนุญาตต่างๆห้ามไปเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทนะครับ อันที่สาม ห้ามฟ้องเป็นคดีแพ่ง อันที่สี่ห้ามไปบังคับคดี
ใครเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วอย่าเพิ่งเอาใบนั้นไปบังคับ
แม้แต่ ใช่ก็ไปบังคับคดีไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องรอกระบวนการพอศาลมีคำสั่ง
ค่ะ
นะครับ ฟื้นฟูกิจการ เขาก็จะไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
เมื่อประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย เจ้าหนี้ทั้งหลาย รวมถึงผู้บริโภคที่เป็นเจ้าหนี้ที่พูดถึงเรื่องการทำสัญญาต่างๆเนี่ยนะครับถือเป็นเจ้าหนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปยื่นขอรับชำระหนี้ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ณกรมบังคับคดีหรือสำนักงานสาขา
ค่ะ
นะครับภายใน1เดือนนับแต่วันที่ลงการโฆษณา
คำสั่ง
ประกาศคำสั่งนะครับ
อ๋อค่ะ
สำหรับผู้บริโภคนะครับที่ ไม่ได้มายื่นเรื่องร้องเรียนที่สคบ ผู้บริโภคที่เป็นคู่ตกลงคู่ทำสัญญาซึ่งเป็นเจ้าหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ตามสัญญาหรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ดีเมื่อไปยื่นขอรับชำระหนี้แล้วเนี่ยเอกสารถ้าเป็นกรณีสัญญาครับก็เอกสารสัญญานะการแสดงตัวตนว่าตัวเองเป็นอะไรบัตรประชาชนอะไรเงี้ยแสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าหนี้นะมีสัญญาอะไรเกิดขึ้นมีใบเสร็จอะไรที่จ่ายไปนะก็เอาสำเนาพวกนี้ไปยื่นนะครับกรณีที่มีคำพิพากษาแล้วฟ้องแล้วชนะคดีแล้วนะครับก็เอาสำเนาคำพิพากษาไปยื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับนิดเดียวครับถ้ากรณีที่มาร้องที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับสำนักงานก็จะมีการตรวจสอบว่ากระบวนการล้มละลายหรือฟื้นฟูเนี่ยบริษัทที่ถูกดำเนินคดีนะที่ถูกร้องเรียนมีไหมถ้ามีจะแจ้งผู้บริโภคที่มายื่นเพื่อไปขอรับชำระหนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าสคบหรือคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไม่มีอำนาจในการฟ้องคดีแทนผู้บริโภคแล้วครับ
ค่ะ อืมสิทธิ์ของผู้บริโภคก็คือการไปยื่นขอรับชำระหนี้เลย
นะ ใช่ครับ
นะคะ
นะครับดังนั้นผู้บริโภคเองในฐานะเจ้าหนี้ผู้ได้รับความเสียหายโดยตรง
ค่ะ
ต้องไปยื่นด้วยตัวเองครับ
พร้อมหลักฐานต่างๆที่เราแจ้งไปค่ะค่ะ
พร้อมหลักฐานต่างๆที่ผมพูดไปครับ
ท่านลองสรุปโดยสังเขปนะคะเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ครับสำหรับผู้บริโภคที่เป็นเจ้าหนี้ของผู้ประกอบธุรกิจทั้งหลายก็ หมั่นตรวจสอบครับนะไปดูสถานประกอบการยังดำเนินกิจการอยู่หรือไม่ นะแล้วก็ติดตามข่าวสาร ของทางราชการด้วยนะครับว่าบริษัทนี้ผู้ประกอบธุรกิจนี้มีการฟื้นฟูกิจการหรือล้มละลายหรือไม่
ค่ะ
ถ้ามีก็รีบไปดำเนินการตามกระบวนการนะครับ ยื่นขอรับชำระหนี้ภายใน 1 เดือน นับแต่มีการโฆษณาคำสั่งต่างๆนะครับ เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะในวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ